สูดลม เบาๆ ช้าๆ กลั้นไว้ จนกว่าจะทนไม่ไหว ค่อยปล่อย ปล่อย ปล่อย ปล่อยจนหมดลม เริ่มต้นใหม่ สูด ช้าๆ ยาวๆ ลึกๆ เข้าไปให้เต็ม ทุกอณูของร่างกาย กลั้นไว้จนทนไม่ไหวแล้วก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยจนสุดลม ทำวนไปวนมา วนไปวนมา ทำเช่นนี้ ยืดตัวขึ้น เขม่วท้อง ยกไหล่ขึ้น ยกมุมปาก ตัวตรง คอตรง หลังตรง สูดลมช้าๆ กลั้นไว้ ปล่อย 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 ปล่อยออก ช่วงนี้เราทำ ลมธรรมชาติ หรือนิ่งๆ ไม่ต้องสูด ไม่ต้องกลั้น ไม่ต้องปล่อยดู ทุกสิ่งทุกอย่างนิ่งดู เฝ้าสังเกต เฝ้าสำรวจขณะที่เรานิ่ง สำรวจภายในสังเกตภายใน ตั้งแต่กลางกระหม่อมเคลื่อนลงมา ถึงส่วนล่างของร่างกาย เฝ้าสังเกตสำรวจเช่นนี้อยู่ตลอดเวลา สังเกตว่ามันมีพลังงาน ความเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลง ความร้อน ระอุขึ้นมาหรือยัง ความเคลื่อนไหวของลม เคลื่อนไหวไปมาในร่างกาย ร้อนวูบวาบวูบวาบกลางท้องในลำไส้ตับไตไส้พุงบ้างหรือยัง สูดลมช้าๆ กลั้นลมไว้ ปล่อย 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 ปล่อยจนสุดลม ทำเช่นนี้วนไปวนมาวนไปวนมา แมวท้องยกตัวขึ้น ยืดไหล่ยืดหลังขึ้น กระดกก้นไปข้างหลัง ส้นเท้าชิดกับโคนขาอ่อน ตัวตึงตัวเกร็ง ให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้ ร่างกายต้องเตรียมพร้อม เตรียมรบ กับข้าศึก กับทุกเวทนาที่มันจะเกิดขึ้น ขณะที่เรา สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม จิตและสติไปสังเกตเวทนา ทั่วสารพางกายทุกส่วนของร่างกาย ตามซอกเล็กมุมน้อย ตามอวัยวะต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกร่างกาย ถ้ามันเห็นความร้อนวูบวาบ วูบวาบ นะภายในร่างกายส่วนไหนก็แล้วแต่ ก็เฝ้าสังเกตสำรวจดูมันไปจนกว่ามันจะดับ ถ้าไม่ดับก็เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลง จุดที่เราเฝ้าสังเกตสำรวจเปลี่ยนไปเคลื่อนลงไปเคลื่อนลงไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย จนถึงปลายนิ้วเท้า หยุดอยู่ปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้าง เราจะสำรวจทีละข้างทีละข้างก็ได้ สำรวจสังเกตเฝ้าดูเฝ้ามองมันไป มันจะกระตุกมันจะสั่นหรือ เหมือนเข็มแทง แบบไหนก็แล้วแต่ มันจะชา มันจะร้อน มันจะอึดอัดขัดเคืองก็แล้วแต่ ดูมันไป ความรู้สึกของเรามันมีความพอใจ ไม่พอใจเกิดขึ้นไหม ปวดร้าวที่หัวอกไหม ขัดเคืองขึ้นมาไหม หงุดหงิดมาไหม กลับมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม วนไปวนมา ความคิดอะไรผุดขึ้นมา กลับมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อย่าไปคิดเรื่องคนในครอบครัวหรือ ภรรยาหรือสามีหรือลูกๆห้ามคิด คิดอะไรขึ้นมา กลับมาสูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ตัดทุกข์ตรงนี้ก่อน อย่าไปใส่ใจความทุกข์คนอื่นหรือความชั่วคนอื่น สามีจะไปทำอะไรที่ไหน ภรรยาจะไปทำอะไรที่ไหน ก็ไม่ใช่เรื่องณเวลานี้ที่จะต้องคิด ณเวลานี้สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ยืดตัวขึ้นตรง เขม่วท้อง ยกไหล่ ยกมุมปาก ให้เห็น ความเปลี่ยนแปลง ทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่กลางกระหม่อมเคลื่อนลงไปทั่วศีรษะ ทั่วใบหน้า หน้าผากตาแก้มขมับใบหูคางสำรวจไป ในโพรงจมูกโพรงปากตามไรฟัน ใช้ลิ้นมาดุลตามเหงือก กระดกตามเพดานเหงือกบ้างก็ได้ ลิ้นที่อยู่ภายในนะ กระตุ้น ความรู้สึกกระตุ้นประสาท ให้มันทำงาน ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นตัวตรงกายตรงหลังตรง สูดลมกลั้นลมปล่อยลมทำอย่างเงี้ยไปหน้าที่ของเรา จิตใจของเรา มันมีความร่าเริงเบิกบาน หรือว่าหงอยเหงาเศร้าสร้อย กลับมาสูดลมปล่อยลมอย่าตามเรื่องราว เห็นเหตุการณ์เห็นบุคคลเห็นสถานการณ์ผุดขึ้นมาในความคิด กลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม อย่าไหลตามไป สำรวจสังเกต ทุกส่วนของร่างกาย ลมเข้าไปตรงไหนสังเกตตรงนั้นสติจิตตามลมเข้าไป ขมแมวท้อง กำหนดบริเวณที่สังเกตสำรวจที่ จุดเล็กๆเหนือริมฝีปากระหว่างทางเข้าของลมหายใจ ใต้ช่องจมูกทั้งสองเหนือริมฝีปากจุดเล็กๆตรงนั้น กำหนดบริเวณให้แคบลงให้เล็กลง เท่าปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วก้อย เอาไปแตะดูก็ได้ แล้วกำหนดสติจิตอยู่ตรงนั้น เมื่อเราส่งจิตและสติไปอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นศูนย์กลาง มันจะเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนั้น ถ้าจิตและสติเข้มแข็งอยู่ตรงนั้นมันจะเห็นทุกส่วนของร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แมวท้องยกไหล่ขึ้น ทำตัวตรงตัวเกร็ง สูดลมกลั้นลมปล่อยลม สติและจิตอยู่ตรงจุดเล็กๆเหนือริมฝีปาก ระหว่าง รูจมูกทั้งสองข้าง อยู่ตรงนี้นานๆมันจะเกิดสภาวะ ขนลุกขนชัน คลั่นเนื้อคลั่นตัว จะเห็นสภาวะความทุกข์ทรมานเกิดขึ้น ความร้อนวูบวาบทั่วร่างกายไม่มีความสงบแน่นอน ดูมันไปกิเลสกำลังทำงาน มันกำลังจะออกจากร่างกายและจิตใจไป อนุสัยกิเลสบาปอกุศลกำลังจะ หลุดร่อนออกจากร่างกายไป ทำไปทำวนไปวนมา ทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออกที่เราไปรับรู้มัน เราได้ชำระหนี้ชำระกรรมชำระเวร นะเป็นงวดงวด ตัดกรรมตัดเวร ฝึกจิตชำระจิตฝึกนิสัยของจิต ฝึกนิสัยของ จิตตสังขารไม่ให้มันปรุงแต่งไม่ให้มันฟุ้งซ่าน มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นมันจะเชื่องขึ้นเชื่องขึ้น กิเลสก็จะหลุดร่อนไปเบาบางลงเบาบางลง หนี้กรรมหนี้เวร แก้กรรมได้ตรงนี้แหละคือแก้พฤติกรรมของเรา กลับมาสูดลมปล่อยลม กลั้นลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลม ทำวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ มีความรู้สึก ทุกข์ใจน้อยใจผุดขึ้นมาในจิตใจกลับมา สูดลมกลั้นลมปล่อยลม มีความรู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอยผิดหวัง สูดลมกลั้นลมปล่อยลม ทำอย่างนี้ อะไรผุดขึ้นมาในความรู้สึก สูดลมกลั้นลมปล่อยลม เจ็บปวดขึ้นมา สูดลมกลั้นลมปล่อยลม หรือ พาสติและจิตไปสังเกตความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานตรงร่างกายตรงส่วนที่มันเจ็บ ดูมันไปมันจะดับไปเมื่อไหร่ ก็เฝ้าดูมันไปถ้าเราเห็นมันเกิดมันดับ นั่นแหละเขาเรียกว่าเรามีสติเรารู้ทัน จะทำให้เรา ชำระกรรมตัดกรรมชำระหนี้ ได้ แน่นอนได้ชะงัดนัก เริ่มสูดลมกั้นลมปล่อยลม ทำวนไป ขณะที่เรานั่งปฏิบัติ ครั้งละสองชั่วโมงเนี่ยมันจะเกิดเวทนา เกิดทุกเวทนา มากมาย ถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจ มันจะเอาไม่อยู่สติและจิตของเรามันจะไหลออกมันจะเตลิดเปิดเปิง ฉะนั้น ต้องให้จิตตั้งมั่นแน่วแน่ให้ได้ อยู่กับลมเข้าอยู่กับลมออกนี่แหละ จะเป็นลมเข้าเบาหนัก ลมสั้นลมยาวลมลึก หรือไม่มีลม ก็แค่รับรู้มันไป อย่าไปคิดอย่างอื่นว่าเราไม่หายใจแล้วมันจะตายไม่มีครับไม่มีค่ะ ลูกๆทั้งหลาย ถ้าเราข้ามเวทนา ขณะที่เรานั่ง ในกลุ่มกับ แม่เนี่ย มันก็ได้กำจัดกิเลสเราเองนี่แหละ กิเลส จิตตสังขาร อนุสัย บาปอกุศล เจ้ากรรมนายเวรที่เรา สะสมมา ข้ามภพข้ามชาติมา เราจำไม่ได้ เพราะ เราระลึกชาติไม่ได้ แต่เราจะเห็นกิเลสจากเวทนาที่มันผุดขึ้นมานี่แหละ ทุกเวทนาบ้าง สุขเวทนาบ้าง ความรู้สึกพอใจ ในจิตใจ ไม่พอใจบ้าง ความรู้สึกทุกข์ทรมาน ปวดร้าว ความรู้สึกผิดหวัง เศร้าใจ ความรู้สึกน้อยใจ คนที่เป็นคนรักเราสามีหรือภรรยา ทำให้เราผิดหวังมันผุดขึ้นมาก็มี ผุดเหตุการณ์ต่างๆที่เราสะสมไว้แล้วมันจะผุดขึ้นมาขณะที่เรานั่ง ฉะนั้นเราต้องอาศัย แรงลมหายใจสูดเข้าจะเบาจะหนักก็แล้วแต่ ที่เรา ปรารถนา กลั้นไว้แล้วก็ปล่อยออก ทำแค่นี้แหละกิจกรรมของเรา มันจะทำให้เรา อยู่ในสภาวะลมหายใจเวทนาและความรู้สึก เท่านั้น มันจะไม่พาให้เราไหลไปกับ ความคิดจิตตสังขาร ที่จะทำให้ส่งจิตออกก็จะไม่มีแล้ว ที่ทำจะจะทำให้เราหลับในก็ไม่มีแล้ว เพราะเราอยู่กับเวทนาความรู้สึก และลมหายใจเสมอๆเกาะกันไว้ เป็นวิหารธรรมนะ อยู่กับลมนี่แหละเป็นวิหารธรรม พระพุทธองค์บอกว่าถ้าใครอยู่กับลมเสมอๆเป็นวิหารธรรม จะกลายเป็นอานาปานสัญญานะ เป็นสัญญาที่เข้าสู่นิพพานเข้าสู่สุญญตาได้เลย เข้าสู่จิตอิสระได้เลยก็คือ สัญญากับลมหายใจนี่แหละ ไม่ต้องไปสัญญากับคน ที่เรารักคนที่เราชอบหรือสัญญากับ เกียรติยศชื่อเสียงหรืออะไรทั้งหลายอันนั้นนะสัญญาทำให้เราทุกข์ แต่สัญญาที่ทำให้เราอิสระหลุดพ้นจากทุกข์ก็คือ ลมหายใจ เป็นสัญญาที่เรา ทำสัญญาไว้เลยทำข้อตกลงไว้เลย เขาจะพาเราไป สู่ความว่างแน่นอนสู่สุญญตานิพพานแน่นอน จะชั่วคราว ถาวร หรือแบบไหนก็ถือว่าเขาเป็นประโยชน์ต่อเรามากมายในลมหายใจนี่แหละ ฉะนั้นลูกๆทั้งหลาย ข้ามกิเลสตัวเองตรงนี้แหละ ข้ามความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ความอึดอัดขัดเคือง ความบีบคั้นขณะที่เรานั่งปฏิบัตินี่แหละค่ะ และจะทำให้เรา ข้ามกิเลสคนอื่นที่อยู่ภายนอกได้ ขณะที่ใช้ชีวิตประจำวัน นะคะ ก็มีสติกับลมอยู่ตรงนี้แหละ อยู่กับลมเสมอเสมอ ลมจะเข้าลมจะออก ลมจะเบา ลมจะสั้น หรือไม่มีลม ก็ไม่ต้องไปกังวลมัน เราก็มีหน้าที่รับรู้ว่าขณะนี้ไม่มีลม ขณะนี้ไม่หายใจ ก็ดูมันไป อันนี้เขาเรียกว่าสังเกตแล้วแบบ ซื่อๆ แบบไม่ต้องไปแทรกแซงอ่ะ มันไม่หายใจก็ไม่ต้องไปแทรกแซงอยากให้หายใจ ลมสั้นก็ไม่ต้องไปแทรกแซงอยากให้ลมยาวนี่แหละ แต่จมูกก็ทำหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมไป ที่ไม่ให้แทรกแซงคือจิตและสตินี่แหละ พอฝึกให้มันอุเบกขา เราเห็นลมเป็นยังไง เห็นเวทนาเห็นความรู้สึกเป็นยังไง ถ้าจิตและสติไม่ไปแทรกแซง เรียกว่าเราอุเบกขาได้แล้วนะ วางเฉยได้แล้วนี่แหละ อยู่ๆเราจะไปพูดว่า เราวางตัวตนแล้ว เราวางโน่นวางนี่แล้ว อันนั้นมันอยู่ที่ปาก มันไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึก ถ้าจะให้ถาวรต้องอยู่ที่ความรู้สึก มันจะวางโดยขณะที่เรา ปฏิบัตินี่แหละ วางกิเลสตนเองนี่นะ ส่วนเราออกจากปฏิบัติแล้วเนี่ย เราก็จะวางกิเลสคนอื่นได้ด้วย เห็นคนอื่นทำกิเลสเนี่ย เราก็จะไม่ไปโกรธเขาแล้วอย่างเงี้ย เห็นความไม่ดี เห็น ขันธสันดานของคนรอบข้าง คนรอบตัว จะเป็นภรรยาสามีหรือลูก หรือผู้ใต้บังคับบัญชา หรือเจ้านายอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะไม่ไปเปลี่ยนเขาละ เขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขาไป เรามาทำใจของเรานี้ นี่คือจะถูกต้องนะ พระพุทธองค์บอกว่าถูกต้อง มาเปลี่ยนข้างในเรา ข้างนอกเราเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว พระพุทธองค์ยังเปลี่ยนไม่ได้เลย ถ้าพระพุทธเจ้าเปลี่ยนได้เนี่ย ท่านคงจะ ปิดนรก นะ เปิดนิพพานให้เราไปกองอยู่ตรงนั้นแน่นอน อันนี้ท่านเปลี่ยนไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนตัวเราเอง นะ นี่แหละ ก็ขอให้พวกเรา แค่รับรู้ รับทราบ อุเบกขาวางเฉย มีสตินะ มีสติเข้มแข็ง สมาธินี่คือ ทำให้ฌานเข้มแข็ง ผ่านฌานหนึ่ง สอง สาม สี่มาแล้ว พอมาถึงฌานสี่ก็ ทำวิปัสสนาได้เลย ขณะทำสมถะนะมันจะเกิดฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นเป็นสมถะอยู่ ฌานหนึ่งสองสามนะเป็นสมถะ พอมาถึงฌานสี่แล้วเริ่มเป็นวิปัสสนานี่แหละมันจะได้กำจัดอนุสัยกิเลสบาปอกุศลของเรา ให้หมดไปหมดไปหมดไปก็ตรงฌานนี้แหละ ที่พระพุทธองค์บอกว่า ตัด ภพตัดชาติปิดนรกปิดอบายภูมิ ด้วย อานาปานสติและวิปัสสนาก็ด้วยเหตุนี้เอง มันจะปิดไปทีละเล็กทีละน้อย ดับไปทีละเล็กทีละน้อย จนมันดับใหญ่ จิตรวมใหญ่หรือเกิดนิโรธ นี่แหละสลบดับตายฟื้นขึ้นมาใหม่นี่แหละมันถึงจะเป็นคนใหม่ ขอให้พวกเราขยันทำไป จะไปอยาก จะไปมีใจอยากว่าอยาก สลบดับอยากนิโรธอะไรพวกนี้ไม่ต้องเป็นความคิด แค่เราอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึกเท่านั้นเองนะทำไปทำไป จะกี่ชั่วโมงกี่วันกี่เวลาก็ทำไปมีหน้าที่ทำ มีหน้าที่ปฏิบัติปฏิบัติสติอุเบกขาสติอุเบกขา กับเวทนากับความรู้สึก เราก็จะอิสระจากทุกข์แน่นอน